สวัสดีค่ะ วันนี้จะมารีวิวเอ่อการตัดทอนซิลจริงๆอะคือตัดไปตั้งแต่เมษาปี สองพันยี่สิบเอ็ด ก็คือ หกสี่อ่าใช่ เพราะว่าปีนี้ หกห้า แล้ว ก็ตัดมาได้ประมาณปีกว่าแล้ว ตอนแรกเราก็คิดว่าถ้าตัดทอนซิลไปแล้วอะคือเราจะหายป่วยเลย แต่มันคือไม่จริงเว้ย คือตอนเนี้ยคือคันคอมาก แล้วก็เสียงเริ่มจะเปลี่ยนไปแล้วนิดนึง อ่า แต่ต้องบอกก่อนว่าการตัดทอนซิลไปทำให้อาการป่วยเราอะน้อยลงมากๆ เพราะว่าเมื่อก่อนถ้าเป็นทอนซิลอักเสบ คือตอนนี้จะหายใจไม่ออก แล้วก็ขึ้นตาหนักมาก ก็คือมันจะแย่กว่านี้ ซึ่งตอนนี้ถือว่ามันแค่คันคอ แล้วก็รู้สึกว่ามีเสมหะ แค่รู้สึกระคายเคืองคอแค่นั้น ตอนนี้ก็คือกรุงเทพคือฝนตกแบบแทบทุกวัน ก็เป็นเท่านี้ก็ถือว่าน่าจะโอเคแล้ว ต้องเล่าก่อนว่า ก่อนที่จะตัดทอนซิลก็คือ สองปีก่อนที่จะตัดอะเป็นประมาณปีละห้าครั้ง
ตอนแรกเราก็ไปคลินิกไปหาหมอใช่ไหมเราก็จะได้กินยาแก้อักเสบเม็ดโตๆอะไรอย่างเงี้ยยาฆ่าเชื้อเม็ดโตๆใช่ไหมเออมันก็เป็นเรื่องปกติ เราก็ไปฉีดถ้ามันไม่ดีขึ้นเราก็จะไปฉีดแบบเอ้ยฉีดฉีดวัคซีนแหละฉีดยาต่ออะไรอย่างเงี้ยเออซึ่งบางครั้งอ่ะจนฉีดยาสองรอบอ่ะถึงจะหายหรือแบบกว่าจะหายก็คือนานมาก จนตอนนั้นเราก็เลยไปหาหมอที่พระรามเก้าตอนแรกอ่ะก็คือไปหาหมอทั่วไปเราก็บอกว่าเออคุณหมอคะหนูอยากตัดเขาเลยบอกว่ามันไม่หนักขนาดนั้นมันไม่จำเป็นต้องตัดเออซึ่งตอนนั้นอะจำไม่ได้ว่าไปช่วงไหนอืมเราก็แบบแอบ fail fail ว่าเออเขาแบบไม่ตัดให้เราประมาณนี้ ก็ไม่มีอะไรก็รักษาไปกินยาไปเรื่อยจนมีอยู่วันหนึ่งก็คือ สิบสองเมษา
จะมาเล่าอาการให้ฟังตอนแรกวันที่สิบสองก่อน คันคอยุบยิบเหมือนอารมณ์แบบเหมือนทอนซิลจะแบบอักเสบแดงๆใช่ป่ะมันก็แบบคันคอก็กินยาอมเว้ยก็ไม่หาย ก็เลยสั่งยาแก้อักเสบมากิน ก็โอเคก็เหมือนจะดีขึ้น
หายใจไม่ออก คันคอ แล้วตอนนั้น เอ่อ โควิดก็คือระบาดหนักมาก แบบอยากเลย
กรดไหลย้อนขึ้น
แล้วทีนี้เราก็แพนิคแหละว่าเป็นโควิดหรือเปล่าวะ ก็โทรหาโรงพยาบาลว่าเออต้องทำยังไง แล้วก็เล่าอาการให้เขาฟัง โรงพยาบาลพระรามเก้าเขาก็แนะนำมาว่า ให้จิบน้ำอุ่น คือแต่ละโรงพยาบาลอะคือเขาแนะนำไม่เหมือนกันเว้ย ซึ่งเราโทรไปหาหลายโรงพยาบาลมาก
มีจิบน้ำอุ่น มีล้างจมูก แล้วก็พ่นยาพ่นคอนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยบลาๆคือแบบเยอะมากเราก็ทำทุกอย่างเท่าที่ทำได้ สรุปค่ะ ล้างจมูกปุ๊บน้ำคั่งในหัวหนักมาก คือนอนไม่ได้ตั้งแต่ตีหนึ่งจนถึงเจ็ดโมงเช้า
ล่าสุดคือสงสัยว่าตัวเองเป็นโควิดหรือเปล่าโทรไปหาโรงพยาบาลโรงพยาบาลก็บอกว่าล้างจมูกนะคะโรงพยาบาลเก้าโรงพยาบาลสุขุมวิทว่าวะเมื่อกี้สมิติเวชบอกว่ากินน้ำอุ่นนะคะนี่คือการกินน้ำอุ่น โอ๊ยจะตายไปเนี่ยหายใจไม่ออกอะหายใจไม่ออกอะก็คือล่าสุดน้ำเข้าหูนะนอนไม่ได้แล้วหายใจก็ไม่ออกเออคือล่าสุดกูแบบเออหายใจไม่ออกอะแล้วแบบก็บอกจะเข้าเวรคือแบบแปดโมงอีกสามชั่วโมงแล้วคือกูแบบหายใจไม่ออกนอนไม่ไม่ออกหายใจไม่ออกจริงๆอีกสามชั่วโมงบอกเข้าเวรโอ๊ยไม่ไหวละ
อ๋อหายใจไม่ออก
ไปถึงปุ๊บโอเคตรวจโควิดเอ้ยตรวจโควิดยังวะหรือหาหมอก่อนจำไม่ได้ ลืมอันนี้ลืมอืมก็คือหมออะจากแปดโมงใช่ไหมหมอเข้าเก้าโมงก็เลยโอเคเก้าโมงปุ๊บได้คุยกับหมอบังเอิญคือหมอก็บอกเออเนี่ยเออตัดได้เลย
ตอนที่หมอบอกว่าตัดได้เลยเราก็คือดีใจมาก แล้วทีนี้หมอก็เลยบอกว่า แต่ที่เป็นสาเหตุหลักอะของเรา มันคือ จมูก มันคือโรค ภูมิแพ้โพรงจมูกอักเสบ หมอบอกว่าต้องทำการใช้คลื่นวิทยุจี้ เพราะว่าปกติใช่ไหม จมูกเราอะอันนี้เป็นรูจมูก คือแบบจมูกมันก็จะแบบมีแค่ประมาณอย่างนี้ใช่ไหม แต่ของเราแบบมันยื่นออกมาเยอะอะมันก็คือต้องจี้ตรงเนี้ยออกไป เพื่อให้หายใจสะดวกขึ้นอะไรประมาณนี้ เท่าที่หมออธิบายให้ฟังตอนนั้น แล้วก็เข้าใจแล้วก็จำได้ อืม แล้วก็โอเคค่ะ ก็ทำทั้งสองอย่างพร้อมกันไปเลย
คือที่จะแบบเป็นทอนซิลแบบอักเสบแบบแดงๆอ่ะประมาณสี่ถึงห้าครั้งต่อหนึ่งปี แล้วเป็นมาอย่างเงี้ยสองปี ก็เลยบอกหมอหมอก็เลยบอกถ้างั้นตัดมันทิ้งเลยนี่แบบดีใจมากบอกหมอตัดเลยค่ะเอาค่ะอะไรอย่างเงี้ยเราสักพักหนึ่งพอหมอดูจมูกหมอเลยบอกว่าแต่ที่มันเป็นเรื้อรังกว่านั้นอะคือตรงจมูกเพราะมันเป็นภูมิแพ้เราต้องทำให้ชีวิตแบบมีความสุขมีสุขภาพที่ดีอะไรอย่างเงี้ยเออแล้วสรุปคือแบบตอนแรกใช่ปะล้างจมูกมาข้างเนี้ยหายใจโล่งมาก นอนไปนอนมาตอนเนี้ยคือแบบ หายใจไม่ได้สักข้างคือแบบ กลายเป็นแบบเม็ดเลือดขาวก็ขึ้นสูงก็คือแบบมีติดเชื้อนู่นนี่นั่นคือแบบคือสรุปมันร้ายแรงกว่าที่คิดมาก get feel ใช่ปะดีแล้วที่มาหาหมอ
ตรวจโควิดรอห้องก็ประมาณโอ้กว่าจะได้ห้องก็เที่ยงบ่ายโมงไปตั้งแต่เจ็ดโมงอืมกว่าจะพบหมอก็เก้าโมงอืมแล้วก็ตรวจเลือดนู่นนี่นั่นแล้วก็ในห้องใช่ไหมโอเคก็ไปเสร็จปุ๊บพอขึ้นไปห้องพี่พยาบาลก็เลยบอกว่า เอ้ยทำไมตัดสินใจทำเร็วจังเพราะว่าคนอื่นอะขอเวลากลับไปคิดสองอาทิตย์ได้อะไรเงี้ยนี่ก็เลยบอกว่านี่คิดมานานแล้วค่ะอะไรอย่างเงี้ยเอออยากตัดมานานแล้ว
คิดเรื่องตลกออกแหละก็คือมาหาหมอใช่ไหมเราก็บอกหมอว่าแบบเป็นเนี่ยทอนซิลแบบมันแดงห้าครั้งต่อปีเลยเป็นมาสองปีแล้ว
หมอเลยบอกโอ๊ยตัดเลยเราก็แบบเอ้ยตัดเลยค่ะหมอพี่พยาบาลก็ตกใจว่าทำไมแบบตัดเร็วจังคนอื่นเขาแบบขอเวลาไปคิดนี่บอกไม่คิดค่ะหนูคิดมานานแล้ว
แล้วทีนี้พอ ตัดไปใช่ไหมหมอก็บอกว่ามัน เหมือนพังผืดที่พอเราเป็นครั้งหนึ่งอ่ะมันก็จะเป็นชั้นหนึ่งแล้วพอเราเป็นประมาณสิบครั้งสิบห้าครั้งอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะค่อยๆหนาขึ้นเรื่อยๆแล้วหมอบอกว่า เขาเรียกว่าอะไรอะดึงออกยากมากของคนอื่นคือหมอดึงแป๊บเดียวก็เสร็จแล้วแต่ของเราคือ ต้องค่อยๆแบบดึงหรือแล้วเราก็ได้จี้จมูกไปด้วยก็โอเคขึ้นก็รู้สึกว่าเป็นการไปโรงพยาบาลที่คุ้มมากเพราะตอนแรกก็คิดว่า ไม่เป็นไรมากตอนแรกคิดว่าไปหาหมอได้กินยาฉีดยาอะไรอย่างงี้จบอืมสุดท้ายก็ไม่คาดคิดว่าคุณหมอจะให้ตัดแล้วก็ดูจมูกไปด้วยเลยเพราะปกติคือ มันไม่ได้มีใครมาดูให้เราอะระหว่างที่นอน
ฉันก็แค่เข้าใจว่าฉันแบบหนาวแล้วน้ำมูกไหล สรุปก็คือ พี่หนูแค่หนาว
บอกว่ากดกิ่งหาพี่พยาบาลพี่คะหนูหนาว แล้วเขาก็เลยตรวจเลือดอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็เลยบอกว่าเอ้ยเม็ดเลือดขาวมันขึ้นสูงนะเขาก็เลยต้องเอายามาฉีดให้จริงๆเขาต้องฉีดยาตัวเนี้ยในห้องผ่าตัดแต่คือเหมือนอาการเรามันมาก่อนอะไรประมาณเนี้ยอืมซึ่ง ก็วุ่นวายเฮ้ยก็ไม่คิดว่าตัวเองจะเป็นหนักอะไรไปจริงก็ อืมก็นิดนึงก็ดีใจที่รอบนั้นได้ไปโรงพยาบาลไม่งั้นเราก็จะ เป็นอย่างนั้นมาเรื่อยๆอืมเพราะว่าเป็นทีมันก็ทรมานเพราะว่าแค่นี้ระคายคอเรายังทนไม่ไหวเลยอะเออ อืม เออใช้เวลาผ่าตัดนานไหมคือจากที่ดูในคลิป แพรไปห้องผ่าตัดประมาณสี่โมงครึ่งมาตอนยี่สิบนาฬิกาสิบเจ็ดนาทีก็คือพอเราไปถึงใช่ไหมเขาก็จะให้พบวิสัญญีแล้วเขาก็ถามคำถามแล้วก็รอสักพักหนึ่งกว่าจะเข้าห้องผ่าตัดก็ประมาณน่าจะห้าโมงเย็นอืมเสร็จก็จะน่าจะประมาณทุ่มหนึ่งเพราะว่าหลังจากที่ผ่าตัดเสร็จใช่ไหมเขาก็จะให้เราอะไปอยู่ห้องพักฟื้นที่เป็นรวมๆกันเขาจะดูว่าเราอะจะฟื้นมาจากยาสลบอะไรยังไงประมาณไหนตอนไหนเขาจะได้ปลุกเราแล้วคืออาการเมายาสลบของแพรก็
พอได้ยินเสียงปุ๊บได้ยินเสียงคำว่าธัญมัยดิฉันก็ค่ะแล้วเหงาไงความคนเหงาก็บอกว่าพี่คะถ่าย story แล้วแท็กหนูมาได้ไหมเขาเลยบอกว่าไม่ได้ค่ะคนไข้ไม่ได้ไม่ได้คนไข้ต้องพักผ่อนนะคะอย่างเงี้ยซึ่งพูดไม่ได้ไงแต่พยายามจะพูดเพราะว่ารู้สึกเหงาเอออะไรประมาณนั้นแล้วความมองยาสลบอะมันก็พูดไปเรื่อยอะเข้าใจปะเออประมาณนี้แล้วพอถึงห้องก็คือพยายามจะพูดพูดจนเพื่อนบอกว่าเพิ่งผ่าตัดมาขอร้องให้หยุดพูดได้ไหม
ตอนทำอะไม่รู้สึกอะไรเพราะว่าวางยาสลบอืมแต่พอออกมาก็คือ
จะขึ้นเขียงแล้วครับแม่ จะไปแล้วนะ
ออกมาแล้วจ้า ยาสลบทำอะไรน้องไม่ได้ ออกมาพังงาบพังงาบใส่เหมือนเดิม อืมยังยังจะพูดอีก ไม่ต้องพูด
บอกว่าแบบคนตัดต่อมทอนซิลมาคือแบบ จะพูดไม่ค่อยได้ นี่ก็พูดไม่ค่อยได้นะ แต่นี่อยากพูดอะไม่เหงาอะ แล้วทุกคนก็จะบอกว่าหยุดพูดได้แล้ว มึงกูหยุดไม่ได้กูชอบการพูด
หลังผ่าตัดเขาจะห้ามให้เราไอก็คือให้กั้นไว้ที่สุดแต่มันทนไม่ได้ไงแกฉันก็ไอตลอดเลยเว้ยจนต้องกดกิ่งเรียกพยาบาลขอยาแก้ไอตลอดเวลาเพราะว่า มันคันคอมันเจ็บคอมันห้ามกันไม่ได้อะเข้าใจปะ
ดูสิคะพี่จี้จมูกเลือดออก
กินได้แค่น้ำเย็น พี่เขาก็เลยเอาน้ำแข็งมาให้เลยเหยือกนึงแล้วก็กินน้ำเย็นเพื่อนก็สั่งชานมมาให้กินอะไรเงี้ยกินของเย็นๆกินซุปข้าวเย็นกินซุปใสเย็นใช้หลอดดูดอะไรประมาณเนี้ย
ซุปเย็นแล้วก็ ซุปข้าวเย็น อาหารคนป่วย กินได้แต่น้ำเย็นนะคะ ก็เลยสั่งชานมไข่มุกมา <laughs> นี่คือน้ำเย็น เมื่อพยาบาลบอกว่าให้กินข้าวเยอะๆ ขอต้ม คืออยากจะเล่าแบบตอนที่แบบ ออกมาจากห้องผ่าตัดใช่ปะมันก็จะแบบเมายาสลบเว้ยแล้วพยาบาลก็จะแบบคุณทันยังไหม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 จนกูแบบ ค่ะตื่นขึ้นมาแล้วก็บอกว่าพี่คะหนูเหงามาคุยกันหน่อยแล้วพี่เขาก็จะแบบเฮ้ยคนไข้พักก่อนอะไรอย่างเงี้ยใช่ปะเออแบบยังมึนๆอยู่แล้วก็แบบพี่คะพี่มีโทรศัพท์ปะพี่เล่นไอจีปะพี่ถ่าย story แล้วแท็กหนูมาได้ปะเขาบอกอุ้ยไม่ได้ค่ะไม่ได้ค่ะคนไข้กูแบบเหงาแล้วก็หลังผ่าตัดต่อมทอนซิลนะคะ คือเราจะแบบพูดไม่ค่อยได้ อันนี้คือฝืนพูดอยู่เพราะอยากพูด ก็คือกินได้แต่แบบอะไรเย็นๆอะไรอย่างเงี้ย เออแบบให้แผลมันแบบหายไวๆอะไรประมาณเนี้ย ก็คือ ไปโรงพยาบาลกินได้แค่แบบ น้ำซุป น้ำข้าว น้ำเย็น ยาเด็ก ยาน้ำอะไรอย่างเงี้ย คือแบบเหมือนเด็กอะเออ แต่ถ้าผ่านสองวีคไปได้น่าจะดีขึ้นเยอะ เดี๋ยวรออัปเดตอาการ
กว่าจะกินข้าวได้นานไหม ของแพรคือนานมาก เพราะว่าตอนนั้นมันเป็นช่วงที่ คือเราไม่ค่อยอยากอาหารอยู่แล้ว เพราะว่าตอนต้นมีนาเราไปหาหมอจิตแพทย์มาแล้วยามันทำให้เรา เบื่ออาหาร แล้วช่วงนั้นเราก็เครียดเครียดแบบหลาย ๆ เรื่องรอบตัว หลังจากนั้นก็เลยทำให้เรา ชินกับการไม่กินข้าว แล้วก็ขี้เกียจเคี้ยวอาหาร อืม ทุกคนก็คงรู้ว่าการอกหักหรือการเครียดในชีวิตคือ มันทำให้ความอยากอาหารน้อยลงอยู่แล้ว แล้วพอยิ่งตัดทอนซิลมา มันเจ็บคอ มันกินยาก มันยิ่งทำให้เรา ไม่อยากกินข้าว ซึ่งมันเลยผอมลงมากๆ แต่สุดท้ายพอถ้ามันกลับมากินได้ น้ำหนักมันขึ้นมาเท่าเดิมค่ะ และอาจจะมากกว่าเดิม นี่คือเตือนแล้วนะ <laughs> เพราะว่าเป็นมาแล้ว กินแต่ ชานม น้ำ น้ำหวาน น้ำเปล่า อะไรอย่างเงี้ย เออ ซึ่งวันๆ คือแทบไม่กินอาหารเคี้ยวเลย แล้วพอเป็นทอนซิล มันยิ่งเคี้ยวไม่ได้อะ เราก็เลยกินแต่อะไรน้ำๆ จน เป็นเดือน อืม เคี้ยวข้าวไม่เป็นเลยตอนนั้น ก็คือตอนนั้นผอมมาก ถ้ามีรูปเดี๋ยวจะเอารูปขึ้นให้ดู อืม แล้วก็หลังจากนั้นเราก็ เหมือนพี่ก็บังคับให้เรากินเรื่อยๆ ก็คือเราอะ ต้องมานั่งหัดกินข้าวใหม่ตั้งแต่แรกอะ เหมือนเด็กที่ เพิ่งหัดเพิ่งโต เพิ่งหัดเคี้ยวข้าว ซึ่งเป็นอย่างนั้นเลย
แล้วคือแบบช่วงนี้คือแบบไม่อยากกินข้าวใช่ปะ กลายเป็นแบบพอกินไม่ได้จริงๆอะโคตรอยากกินข้าวแบบอยากกินหมูกระทะอยากกินชาบูอยากกินซูชิอยากกินแม่งทุกอย่างเลยอะคือแบบ ฉันหิวฉันอยากกินแต่กินอะไรไม่ได้เลย อัปเดตที่วันนี้ไปหาหมอนะคะหมอบอกว่า อีกสามเดือนเจอกันแล้วก็คอคือแบบอันนี้แค่ตึงๆเฉยๆแต่ก็คือทำตัวปกติกินได้ทุกอย่างปกติเหมือนเดิม ซึ่งกูบอกหมอว่าหมอคะหนูไม่สามารถกลับไปกินแบบปกติได้อีกแล้ว หนูลืมวิธีเคี้ยวข้าวไปแล้ว แล้วก็แบบบอกหมอว่าแบบกินแล้วแบบมันเพี้ยนจนแบบ เราไม่อยากเคี้ยวอะไรแล้วอะก็คือ แกจ้าเสร็จพุต
ตลอดไปแล้วก็แตงโมปั่นตลอดไปนะคะ เพราะว่าจะไม่เคี้ยวข้าวแล้วขี้เกียจเคี้ยว พอไอเราบอกหมอว่าหมอคะหนูกินได้แค่แบบชานมพุดดิ้งอะไรอย่างเงี้ยใช่ปะหมอก็เลยบอกว่าอ่ะหมอไม่ซีเรียสแต่ว่ามันผอมลงไปหนูนี่ก็เลยบอกว่าหมอคะตอนแรกหมอบอกหนูว่าสองโลมันเดียว ตอนนี้คือหมอแบบหนักใจแล้วก็บอกว่า อ่ะ เอาผลิตภัณฑ์เสริมอาหารวิตามินไปกินนะครับ <laughs> ได้มาชุดใหญ่ไฟกระพริบเลยคือหมอกลัวกูตายแล้วกลัวกูขาดสารอาหาร
ไม่คิดว่าจะถึงวันนี้นะคะ วันที่ต้องมารีวิวนม Ensure นะคะ ก็คือ โดนบังคับให้กินค่ะ เพราะว่ากินข้าวไม่ค่อยได้ เดี๋ยวจะขาดสารอาหารตายนะคะ ก็คือเหมือนกลับไปเป็นเด็กสองขวบอีกรอบนึงค่ะ
เพิ่งเข้าใจความรู้สึกเด็กที่แบบโดนบังคับไปกินข้าวอ่ะแล้วต้องแบบทำยังไง
ใช่ค่ะ สองเดือนเนี่ยเนี่ยกินได้เนี่ยกินให้หมดเนี่ย
ท้อ
นี้ก็คือกลับมาอ้วนกว่าตอนที่ไปโรงพยาบาลแล้วนะคะ เพราะว่าตอนแรกหมอก็บอกว่า เออเนี่ยทำไปตอนแรกอะจะกินข้าวไม่ได้น้ำหนักจะลงนะ นี่ก็บอกหมอหมอคะน้ำหนักลงหมอก็อืมแรกๆก็เป็นอย่างนี้แหละเดี๋ยวก็กลับมาแล้วก็แบบอุ้ยไม่ดิหมอหนูกินข้าวไม่ได้เลยนะอะไรอย่างเงี้ยสุดท้ายมันก็มีเหตุอะไรที่เรา ก็คือมันก็ต้องกลับมากินข้าวเหมือนเดิมอะเออ เราไม่สามารถกินอะไรที่เป็นน้ำๆได้ตลอดไป get feel ปะเออ ก็จริงก็คือกลับมาอ้วนเหมือนเดิม กลับมาอ้วนกว่าเดิมด้วยค่ะ เออ ก็เดี๋ยวจะแปะคลิป story ที่ตอนไปโรงพยาบาลให้ดู
มึงคือกูไม่โอเคที่แบบกูดักแดกได้แบบแค่น้ำน้ำน้ำอาหารน้ำยาน้ำนมน้ำคือแบบ เออแต่มันเจ็บคออะแต่ก็แดกได้แค่น้ำอะแล้วมันรู้สึกแบบ ตอนเนี้ยถึงนี่แล้วอะน้ำอะ
จมูกนะครับสองข้างคนละสองกดอันนี้ทุกหนึ่งชั่วโมงเรื่อยๆเลย
โอเคค่ะ ก็คือยาเยอะมาก
ปิกนิกในห้อง นะ คนป่วยกินได้แค่นี้
มา follow up หมอบอกว่า หายดีก็สามเดือนอะ follow up แบบเยอะมาก
เชื้อไปเรื่อยๆเพราะว่าหมอให้ยามาเต็ม max เลย ส่วนที่ต้องดูเรื่อยๆอะคือจมูกก็คือภูมิแพ้นั่นเอง ก็คือจมูกแบบเหมือนมันจะแบบมีเนื้อออกมาอย่างเงี้ยหมอก็เลยจี้เข้าไปอย่างเงี้ยมันก็เลยจะแบบโล่งขึ้นเราก็ต้องคอยมาแบบดูดออกอะไรเงี้ยแล้วก็ล้างจมูกล้างแบบล้างไปเรื่อยๆล้างไปตลอดล้างแบบล้างไปนานๆเลยอะไรเงี้ยหมอก็ดูจมูกกันเลยหมอก็จับแล้วหมอก็ฉีดยาก็คือหมอเหมือนฉีดยาให้มันชาเว้ยแล้วก็นั่งคุยแล้วหมอก็บอกยังไม่เสร็จอะไรอย่างเงี้ยหมอก็แบบดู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 ดแบบดูดสะเก็ดอะไรเงี้ยออกให้หมดเลยแล้วก็ดึงเนื้ออะไรที่แบบมันแบบ มันตันให้อะไรเงี้ยเออก็คือแบบจมูกหายใจโล่งมากแล้วก็ แล้วหมอก็แบบเหมือนดันชิ้นเนื้อลงไปแล้วเลือดกับเนื้อก็ลงคอแล้วหมอก็บอกให้กลืนไม่ต้องกลัวคือกลืนเข้าไปไม่ต้องขากถุยออกมาอะไรเงี้ยแต่คอมันเจ็บก็คือ มึงคนที่เป็นภูมิแพ้มากคือแบบหายใจได้แค่แบบ เนี่ยเก็ตคือปะแต่ตอนนี้หายใจได้แบบ เต็มจมูกจ้ะ คนยังไงก่อนเอ่ย
บอกเดี๋ยวให้คนช่วยขนนะคะมันคืออีกสิบขวด ค่ายาจุกๆจ้าห้าพันเอ็ด มึงคือกลับคอนโดมากูก็ต้องแบกเองเหมือนเดิมแล้วคือแบบ โอ๊ยจะตายแล้วแม่ โอ๊ย
มาอัปเดตอาการนะคะ ก็คือ หมอบอกว่าแพรเป็นหนึ่งในเคสที่ยากที่สุดของหมอ นี่ถึงกับยกมือไหว้หมอแล้วบอกขอบคุณค่ะ หมอบอกว่าไม่เป็นไร ก็คือเป็นคนกรามเล็กแล้วก็ปากเล็ก พอแบบหมอใส่แบบที่ดันใช่ปะ มันก็เลยมีช่องเข้าไปผ่าตัดเล็กมาก คนที่อักเสบบ่อยใช่ไหม อักเสบครั้งหนึ่ง พังผืดขึ้นมาหนึ่ง อักเสบสอง พังผืดสอง แล้วเป็นห้าครั้งต่อปีประมาณสองปีติดกัน ก็คือพังผืดแบบแน่นมาก หมอบอกว่าดึงออกยากมาก ถ้าเป็นของคนอื่นดึงออกแบบเดียวหมดแล้ว แต่ของแพ้กว่าจะเอาออกได้อะ
เออคือมันหนักจริงอะไรประมาณเนี้ยแล้วก็ หมอพูดว่าอะไรอีกนะ
ก็คือรอหกวีคแผลอะไรอย่างเงี้ย ข้างนี้คือดีแล้ว แต่ข้างเนี้ยจะยังตึงๆอยู่ เหมือนเราหกล้ม เป็นสะเก็ดเป็นแผลเป็นมันจะตึงๆ รอหกวีคก่อนก็จะดีขึ้นเยอะเลย ก็คือตอนนี้กินอะไรได้ก็คือกินเท่านั้นก่อน แค่กินมิลเชคกินพุดดิ้งได้คือหมอก็ดีใจแล้วนะตอนนี้นะจุดนี้อะไรประมาณเนี้ย เพราะว่า ของแพรมันอักเสบแรงจริงๆ แล้วก็ส่วนเรื่องภูมิแพ้ หมอบอกว่ามันเป็น เหมือนเสริมกันไปด้วย พอหมอเห็นปุ๊บโอเคจี้ แล้วจมูกจะได้หายใจโล่ง ตาดำอะไรเงี้ย นี่ก็เลยบอกว่าอ๋อไม่ค่ะ ตาดำอ่ะเป็นนานแล้ว หมอเลยบอกอีกว่าตาดำอ่ะอาจจะเป็นเพราะภูมิแพ้ก็ได้นะ
ก็เรื่องราวของแพรมันก็จะเป็นประมาณนี้ ส่วนค่ารักษาคือ รักษาที่โรงพยาบาลเอกชน ค่าผ่าตัดก็คือแพง แต่ว่า I have ประกันก็คือคุ้มมาก
พอทุกอย่างอะไรออกมาปุ๊บเราก็เลยส่งไปหาที่บ้านป้าเป็นคนทำประกันให้แล้วก็บอกว่าใช้คุ้มแล้วนะรอบนั้นเราใช้หมดไปแสนห้ารอบก่อนใช้ไปสี่หมื่นอะไรประมาณนี้ซึ่งคุ้มแล้วป้าบอกว่าไม่ต้องคุ้มมากก็ได้เราก็เลยแบบเอาเหรอ <laughs> ก็
ประมาณนี้ไม่มีอะไรน่ากลัวมาก เพราะเรารู้สึกว่าการตัดทอนซิลมันเป็นการที่ทำให้เราจากอาการป่วยเต็มสิบอย่างเงี้ยเหลือแค่ห้าอืม เพราะว่าถ้าเป็นเมื่อก่อนก็คือ มันหนักกว่านี้ อืม ซึ่งตอนนี้คือถือว่าแค่คันคอแค่ระคายคอ อืม ก็ดีขึ้น ก็ดีขึ้นเยอะ อืม แต่ว่าจมูกอะคือล่าสุดที่ไปหาหมอมาเรายัง หายใจสะดวก เราก็คิดว่าจมูกไม่เป็นไร หมอก็ถามว่าเป็นไง เราก็บอกว่าคันคอค่ะหมอ อืม เราก็แบบหมอคะตัดทอนซิลไปแล้วอะไรเงี้ย เหลือตัดคอแค่ตัดคอแล้วตอนเนี้ย หมอก็แบบไหนดูจมูกซิ พอดูจมูกหมอเลยบอกว่า ตอนเนี้ยจมูกไม่โอเคเลยนะ ไม่ไหวเลย ได้ล้างจมูกบ้างไหม ก็เลยสารภาพไปว่านานๆทีล้างค่ะ เพราะว่าลืม หมอเลยบอกว่าน้ำยาที่ให้ ผสมล้างจมูกอะไม่ต้องผสมน้ำเกลือแล้วนะ ให้ฉีดเข้าจมูกไปเลยข้างละสองปื๊ดเพราะหมอรู้ว่าเราขี้เกียจ
นี่ก็เลยหมอหนูล้างก็ได้ค่ะ แล้วพอเอายานั้นอะฉีดเข้าจมูกแล้วแบบคือมันจะเป็นแค่ฝอยเล็กๆใช่ปะแล้วมันก็จะติดแค่ปลายจมูกตรงเนี้ยพอเราหายใจซึดเข้าไปอย่างเงี้ยโอ้โห แย่กว่าพ่นนาโซนิกอะ get feel ปะซึ่งเออไออยากจะบ้าตายก็ช่วงนี้อากาศก็คือแปรปรวนเปลี่ยนแปลงบ่อยก็รักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ ถึงตัวแพ้เองด้วยเพราะว่า คันคอไม่ไหวจนบอกหมอว่าหมอคะหนูอยากตัดคอ
หมอก็เลยบอกว่าถ้าไปพูดอย่างนี้กับหมอ My Center คือไม่ได้กลับบ้านนะ ก็ประมาณนี้ไม่มีอะไรน่ากลัวมาก มันก็จะ รู้สึก คือมันผ่าตัดอะมันก็ต้องมีเลือด มันก็ต้องมีแผลอะซึ่งมันก็ต้องใช้เวลาในการหายอของแต่ละคนก็คือไม่เท่ากัน เพราะว่าถ้าคุณค่อยๆกินข้าวกินอาหารน้ำต้องเย็นด้วยนะ อืมกินอาหารมันเย็น ค่อยๆกินหรือแบบค่อยๆแบบเคี้ยวแบบ น้อยๆวันละนิดอะไรเงี้ยแพรว่ามันจะกลับมากินข้าวได้ไว เพราะอย่างแพรคือไม่เอาเลย ไม่กินอะไรเลย กินแค่ชานมแค่นั้น ซึ่งกว่าจะกลับมากินข้าวได้คือเป็นเดือน ลืมบอกว่ายาที่กินคือยาน้ำนะคะ เพราะว่าเราเจ็บคอ คือเราจะไม่สามารถกินยาเม็ดได้ เพราะว่ามันจะลำบากต่อการกลืน แล้วก็ใช้น้ำยาบ้วนปาก เออบ้วนอะไรประมาณนี้ อืม อืม แล้วก็ตอนที่แพรไปหาหมออะคือแพรอะพกถุงยาที่ไปหาที่มนาลมมา หมอก็แบบ ถามว่าเป็นอะไร <laughs> แล้วก็ เครียดนิดหน่อยค่ะวิตกกังวลเล็กน้อย หมอก็เลยบอกว่าโรคของเราอะมันต้องทำให้ชีวิตมีความสุข อืม แบบไม่เครียดอะไรประมาณเนี้ยแล้วมันจะดีขึ้น อืม ก็ไปหาหมอมาล่าสุดหมอก็ คือคือช่วงนี้เป็นหนักไง ไว้มาเล่าทีหลัง หมอก็หมอก็เป็นห่วงหมอก็ถามตลอดอะไรเงี้ยหมอก็สู้ๆนะอะไรอย่างเงี้ย ก็นั่นแหละ เราต้องใช้ชีวิตให้ happy มีความสุขร่าเริงเข้าไว้แล้ว เหมือนโรคมันจะดีขึ้นอะไรเงี้ยแบบเป็นยากขึ้นหรือเป็นน้อยลงที่หมอพูดนะ แล้วก็ในคลิปนะคะ คือทำเล็บเจลอยู่ใช่ปะคือเพิ่งทำมาเลย แล้วเราก็ไม่ได้คิดว่าเราจะต้องผ่าตัดหรืออะไร เราก็ไปโรงพยาบาลเลย ควรเอาเล็บเจลออกนะ คือตอนนั้นคือมันไม่ทันแล้วไง แล้วมันก็เช้ามากด้วยอะไรเงี้ย ซึ่งสุดท้ายก็คือต้องผ่าตัดทั้งอย่างนั้น ซึ่งถ้าเป็นไปได้ถ้าเตรียมตัวได้ก่อนก็คือ อย่าทาเล็บเป็นดีที่สุด เพราะว่ามันจะได้แบบจับขึ้นได้ง่ายอะไรประมาณเนี้ย อืม ก็อันนี้คือฝากไว้ เพราะว่าเราพลาดตลอดเลย เพราะว่าเราทำเล็บตลอดเลย